สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมอยู่ที่อนุสาวรีย์นะครับ มาร้านขายข้าวเฮียพงนะครับ แต่ตอนกลางวันแกเป็นร้านประดับยนต์นะครับ ซ่อมรถไปด้วยนะครับ ตอนเย็นนะครับเฮียพงก็จะมาขายข้าวนะครับ วางข้าวบนถังสี TOA แบบนี้นะครับ ดูลีลาเฟี้ยวฟ้าวเฮียพงนะครับ นี่เหมือนเชฟมิชลินนะครับ จุดแชะแบบนี้นะครับเฮียพงก็จะล้างกระทะนะครับ เฮียเป็นคนสะอาดมากนะ ล้างกระทะ 8 รอบนะครับ เพื่อความสะอาดของลูกค้า ตักน้ำมาล้างแล้วผมนะชอบไม้กวาดเฮียจริงๆนะครับ เฮียบอกใช้อันเนี้ยด้ามเดียวไอ้หนุ่ม 20 ปีแล้วนะไม้กวาดอันนี้นะครับ นี่นะครับเฮียพงนะครับจะทำข้าวไข่ระเบิดให้ผมกินนะครับ นี่ลูกชายเฮียก็จะทอดไข่ดาวตรงนี้รอนะครับ เอานะครับก็ตัดไปอีกฝั่งนะครับเฮียพงนะครับทำเครื่องไข่ระเบิดใส่น้ำมันเมลอนอิสเมลอนเมลอนเลยนะครับ ใส่หมูลงไปนะครับ ตักลงไป 2 ช้อนแบบนี้ ผัดเนื้อหมูให้สุกนะครับนี่ใส่พริกลงไปนะครับก็จะมาปรุงรสนะครับ น้ำมันหอยลงไปเฮียใส่แบบขั้นเทพนะหงายมือทีเดียวนี่ซอสจีนนะครับหงายมือทีเดียวจบซอสฝาเขียวกระจึ๋งหนึ่งนะครับชูรสกระฉอกลงไปต้นหอมใส่ลงไปเฮียผัดนะครับผมถามว่าไม้อะไรมันกระเด็นมาโดนผมเฮียบอกโอ้ยเอาไว้ทับหนังสือพิมพ์ลูกลมมันแรงเฮียทับเตาแก๊สนะดีเตาแก๊สไม่มาหาผมส่วนตัวนี้นะครับเป็นน้ำสต๊อกพันปีของร้านเฮียเขานะครับเฮียบอกขอกระฉอกแบบจึ๋งหนึ่งนะครับนี่แบบนี้แค่นี้ก็พอนะครับผัดให้เข้ากันนะครับแล้วมาราดบนไข่ดาวโอ้โหน่ากินนะครับไข่ระเบิดร้านเฮียอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับครับแบบนี้จะมาชิมกันนะครับตักมางาแบบนี้โอ้โหกลิ่นลอยมาเป็นซีอิ๊วจีนนะครับต่อไปตักไข่แดงขึ้นมานะครับงาแบบนี้โอ้โหมันเด็ดจริงๆครับนี่